สวัสดีครับฟุตบอลคู่เด่นฟินแลนด์พรีเมียร์ลีกประจำวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้นะครับจะเป็นการพบกันระหว่างนะครับอิลเวสนะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของ เอช เจ เค เฮลซิงกิครับโดยคู่นี้จะลงเตะกันเวลา สิบแปดนาฬิกาตรงตามเวลาประเทศไทยนะครับสถิติสามารถได้เคยพบกันนะครับ เอช เจ เค เฮลซิงกิชนะทั้งสามนัดครับนัดล่าสุดนะครับ เอช เจ เค เฮลซิงกินะครับเปิดบ้านชนะไปสองประตูต่อหนึ่งครับมาดูเจ้าบ้านอินเวสนะครับสถิติเกมหลังสุดรวมทุกรายการครับชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองครับนัดล่าสุดนะครับบุกมาเสมอกับไฟนาโจเอ็นมาสามประตูต่อสามครับวันนี้นะครับเตรียมวางหมากมาในระบบ สี่ สาม สาม ครับผู้รักษาประตูนะครับใช้งานทางด้านของ อีฮูชาเนนครับด้านหลังใช้งานทางด้านของคัลเล่คัสครับลุกแรนดี้ครับโจมัสโอลิล่าครับอาโปเอ็นเปครับแผงมิดฟิลด์นะครับตูเรซีราครับแพทริเพนาเนนครับโดนี่อาริฟีครับสามประสานแดนหน้าครับใช้งานทางด้านของอดัมลัสสันครับแพทริกโลอาครับอาเรียลเอ็นปุยุคัมนั่นเองนะครับ มาดูทางด้านทีมเยือนนะครับ เอช เจ เค กันบ้างนะครับสถิติเกมหลังสุดรวมทุกรายการครับชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองครับและล่าสุดนะครับเปิดบ้านพ่ายกับวิกตอเรียพันเซนไปหนึ่งประตูต่อสองครับ วันนี้นะครับเตรียมวางหมากในระบบ สาม สี่ สาม ครับผู้รักษาประตูนะครับใช้งานทางด้านของคอนเนอร์ฮาซาสครับด้านหลังใช้งานทางด้านของยูนาตอยวิโอครับพาลุสอาราจูรีครับมิโรเชโนครับมิดฟิลด์เกมรุกครับนาซิมมิโยรับครับปอปาริมเฮเตมายครับพิริเซรีครับมานูเอลมาติสครับมิดฟิลด์เกมรับครับเจนโทนี่โอซูราซันยาครับซันเตรีฮอสติก้าครับฟาเบียนเซราเซนนั่นเองนะครับ สำหรับการเจอกันของสองทีมนี้คู่นี้เป็นการโคจรพบกับทีมที่ผลงานขาดความสม่ำเสมอด้วยกันทั้งคู่ครับเจ้าทีมอินเวสนะครับห้าเกมนัดหลังสุดนะครับเก็บชัยไปได้แค่สองนัดเท่านั้นนะครับขณะทีมเยือนนะครับ เอช เจ เค ซิงกีนะครับขาดความสม่ำเสมอเช่นกันครับเพราะห้าเกมหลังสุดนะครับเก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่เกมเดียวครับในราคานะครับเปิดออกให้ทีมเยือนเป็นฝ่ายบุกมาต่อนะครับครึ่งควบลูกนะครับแนะนำให้อยู่ฝั่งรองเจ้าบ้านดีกว่านะครับเพราะ เอช เจ เค ซิงกีนะครับลงเล่นในกลางสัปดาห์มาหมาดๆนะครับในศึกแชมเปี้ยนลีกนะครับความฟิตย่อมตกลงไปอย่างแน่นอนครับเกมนี้มาเยือนอินเวสครับน่าจะสู้สูสีนะครับชนะนะครับอยู่รองดีสุดสำหรับเกมนี้ครับผมก็เลยคาดสกอร์คู่นี้ครับน่าจะเป็นคู่เสมอด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งประมาณนี้แล้วกันครับก็จบไปแล้วสำหรับคู่เด่นในวันนี้นะครับหากท่านใดนะครับอยากได้ทัศนะบอลหรือกับบอลคู่อื่นที่มากกว่านี้สามารถคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์เข้ามาได้เลยครับก่อนจะจากกันไปนะขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานของผมกันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ